สวัสดีครับนายแม่ สวัสดีครับพี่ปรก
อ่ะอ๋อนี่คือเปลี่ยนเรื่องแล้ว
ครับ
ว่าไงปกรณ์
ครับนายแม่
ปกรณ์ไปไหนมาลูก
นายแม่
ปกรณ์ไปนั่งอยู่ข้างหลังครับปกรณ์เห็นออกมาแล้วก็เห็นนายแม่มีความสุขกับพี่ปกปกรณ์รู้สึกทำใจไม่ได้ครับ
นายแม่ครับ นายแม่ทำไม่ถูกนะครับ นายแม่รักลูกไม่เท่ากันนะครับ
อ่ะ
ทำไมพี่ปกว่านายแม่อย่างนั้นล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักลูกไม่เท่ากันยังไง
นายแม่ดูสีผิวสิครับ
อันนี้มัน มันเกี่ยวกับกรรมหรือเปล่าหรือว่า
โอ้นายแม่
อ๋อ
บุญธรรมดำแต่งเอ้ย
อ๋อ
บุญธรรมกรรมแต่งใช่ป่ะ
บุญธรรมดำแต่งเหรอครับนายแม่
ใช่ไหมเกี่ยวไหม
อ่าแล้วแล้วแต่คุณแม่คุณลูกเลยครับผมเอาที่สบายใจเลย
อะ ไม่เดี๋ยวจะบอกว่า รักลูกไม่เท่ากันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่จริงนะ
ครับ ยังไงครับนายแม่
ทำไมครับ
คือที่บอกว่าสีผิวเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่า ต่างกันเนี่ยไม่ใช่นะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย พี่กันเนี่ยเขาเป็นลูกเป็นโปรกนะคะในละครทีวีใช่ไหมคะบัลลังก์เมฆแต่
ครับ
ครับ
ปกรณ์เนี่ยเขาเป็นลูก ในละครเวที
ครับ
แล้วมันเกี่ยวกันยังไงครับ
อ้าวก็ลูกในละครทีวีเนี่ย มันถ่ายตากแดดตากลม ถ่าย outdoor มันก็ดำไง
อ๋อ
ใช่พี่ปกดำ
แต่คนเนี้ย ใช่คนเนี้ยเขาอยู่ในห้องแอร์
ครับ
เย็นใส
ก็เลยขาวใช่ไหมนายแม่
ถูกต้อง
เห็นไหม
เห็นไหม
นายแม่รักเรามากกว่า
รักลูกเท่ากันจะตาย
นายแม่ครับ
ครับ
แล้วทำไมก่อนที่พี่ปกจะได้เล่นละครโทรทัศน์ประมาณสักสามขวบทำไมเขาดำแล้วอะครับ
อ๋อคือเราเราคนละพ่อกันไงคนละพ่อกัน
อ๋อเหรอครับ
พ่อผมพี่มอสครับ
อ๋อแล้วพ่อผม
พี่มอสพี่มอส
พ่อพ่อคุณบนเวทีใช่ไหมพี่ดุ๊กพานุเดช
อ๋อครับ
นี่คุณจำพ่อตัวเองไม่ได้เหรอครับ
ครับ
คุณเป็นลูกภาษาอะไรครับ เฮ้ยตายตายตาย
ก็เก้าปีผ่านไปแล้ววะเนาะ
<laughs>
แต่เขาเป็นคนสำคัญที่สุด
ครับ
ใช่ บอกแล้วว่าเราเป็นคนสำคัญที่สุด
ใช่สิ
ทำไมพี่ปก
เรามันก็ไม่สำคัญนี่
พี่ปกจะมาไฟเหรอ
เอ้ย
นายแม่ครับเก็บตัวก่อนเลยครับ
ผมว่าในแม่ พักก่อนดีกว่าครับ
ทำไม
ก่อน